เจ้าอาวาสให้เล่นแล้วเหรอ
เอาเจ้าอาวาสให้แล้ว
เงี้ย
เอางานพระป่าตั้งเทียน
เดี๋ยวที่ยังถวายพ่อปู่ไม่เสร็จเลยนี่วะ
โอ้ยคอยแต่ก็ไม่รู้ตะกี้กี่โมงเย็นแล้ว
มาจาก5 โมง
เออ
ตอนนี้เจ้าอาวาสบอกเดี๋ยวเรียนหลายทำบุญก่อน <laughs> ริมยมก็อยากจะเล่นแย่แล้ว
โนน
ปีนี้งานเพียบเลยไง
หาวางให้มั่ง
งานเราไม่ว่างเลยว่ะ
ไม่วางเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่
ตั้งแต่เดือนมกราเดือนนี้เดือนกุมภาแล้วนะครับ
มกราคม กุมภา ตะวันก็อะไรนะวาเลนไทน์
จ้า
ครับดอกไม้สักดอกก็ไม่เคยมี วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้ 15นั่งหาหวย
15แล้ว <laughs>
โนนเดี๋ยวนี่โนน
อะไร
เอานนคนกลางนนท่านมหาสมศักดิ์เล็กติดนน
อ๋อนี่ดูแลวัด
จะจำลูกศิษย์ลูกหาได้มั้งมั้ย สมเสิร์ฟไปตลอดนะเจ้านายนะ
สรุปว่างานนี้ก็ให้เรามาเล่นรำวงใช่ไหม
ลำวงย้อนยุคกันลิมยมคอมโบ2437เนี่ย
นะ 2 เดือนนี่เพิ่งมีงานเนี่ยนะ
ผู้หยา ไม่ได้ติดไปทำอะไรเลย
ก็ไปวิทน้ำเข้านาช่วงนี้น้ำไม่มี
กราบหัวก็ไปทะเลาะกับทหารห้ามทำไรทำนา
แล้วน้องๆเราคลายหมากกันเรียบร้อยหรือยัง
ครับเรียบร้อยแล้ว
จ้าแล้วก็หมอให้มาแล้วนะ
เอาเดี๋ยวเรามาลำวงถวายพระป่ากันดีกว่า
โรงพยาบาลตรวจเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ขออนุญาตนะครับนำเข้าสู่ริมยมคอมโบ
ครับ
นะมาเต้นสนุกสนานกันในจังหวะช้าๆแบบเพลงไทยๆมากองยาวรอบนี้
เอาไปกองยาวก่อนไหม เอาลองโหให้ฟัง
รอบนี้ถวายมือแล้วก็เปิดฟรีสำหรับนักรำทั้งหลาย
เอาใครอยากลำเลยนะจ๊ะจังหวะกองยาวจะช้าจะช้าเอาโหเอา นั่นไม่ยอมโหนะเดี๋ยวต้องโทษนะช่วยกันโหดังๆพี่น้องเอ้ย ใครโหวันนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ เอาโหดังๆอีกรอบนึง
ริมยมคอมโบแสดงแล้วจ้า เชิญนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่เดินทางเข้ามาสู่บริเวณวัดกงไกรลาศ รำวงชาวบ้านของพวกเราสนุกสนานกันนะจ๊ะ
นางตรองไปเที่ยวบ้านกงกันไหม
จ้า
โบราณว่าไว้เมื่อก่อนเขาเรียกของกง ของดีมากมายถ้าไปแล้วเธอจะหลง
จ้า
ของดีบ้านก งสั่งโดยตรงที่เทศบาล ทองม้วนทองครับนมหญิงสูตรรับคุณยายปลาร้าแซ่บรายน้ำปลาก็มีมานาน ตลาดริมยม
ชา
เชิญชมรองรับทุกท่าน โอทอปสืบสานจนเป็นตำนานไปทั่วเมืองไทย ทุกๆต้นเดือนเชิญมาเยี่ยมเยือนและที่เทศบาล
มีอะไรบ้าง
เพื่อสืบสานให้ของพื้นบ้านดังไกล พอบ้านใจดี
อะไรวะ
แม่บ้านแล้วก็มีน้ำใจบริการก้าวไกลอยู่เพื่อรับใช้ประชาชน
ช่วงนี้เปิดฟรีนะจ๊ะสนุกสนานร่วมกันนะ
ไหว้หลวงพ่อโตพยนต์พระอุยบ้านกง
สาธุ
ศักดิ์สิทธิ์มั่นคงของคนบ้านกงไหว้บน ฝากเพลงส่งไปเหนือกลางออกใต้ทุกตำบล ถ้าได้มหายนให้ทุกคนพ้นภัย เอาเหลือรอบเดียว ไปโหดังๆถูกหวยเลยจ้า
ช่วงนี้ฟรีนะจ๊ะ พี่รักนักรำไม่ต้องเสียบัตรเสียตัว
ตามตรงไปเที่ยวบ้านกงกันไหม โบราณว่าไว้เมื่อก่อนเขาเรียกของกง ของดีมากมายถ้าไปแล้วเธอจะหลง ของดีบ้านกงสั่งโดยตรงที่เทศบาล ทองม้วนทองครับนกพิงสุรับคุณยายปลาร้าแซ่บปลายน้ำปลาก็มีมานาน ตลาดริมยมเชิญชมรองรับทุกท่านโอทอบสืบสานจนเป็นตำนานไปทั่วเมืองไทย ทุกๆต้นเดือนเชิญมาเยี่ยมเยือนและที่เทศบาลจัดเพื่อสืบสานให้ของพื้นบ้านดังไกล พอบ้านใจดี แม่บ้านก็มีน้ำใจบริการก้าวไกลอยู่เพื่อรับใช้ประชาชน ไหว้หลวงพ่อโตพยนต์พระอุยบ้านคงศักดิ์สิทธิ์มั่นคงของคนบ้านกงไหว้บน ฝากเพลงตรงไปเหนือกลางออกใต้ทุกตำบล ถ้าได้มหายนให้ทุกคนพ้นภัย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ ผู้ใหญ่กำนันนะ ร่วมปฐมฤกษ์กับเราเปิดฟรีกันมา